สองงานแรกหลังหย่า สองงานแรกโยเกิร์ต ณัฐฐชาหลังหย่าพีเคเฉิดฉายเดินสับทวงบัลลังก์ตัวแม่บนรันเวย์ยิ่งโสดยิ่งปังเสียงเชียร์กระหึ่ม ยิ่งโสดก็ยิ่งปังสำหรับนางแบบ และนักแสดงสาวโยเกิร์ต ณัฐฐชาที่ตัดสินใจหย่ากับอดีตสามีพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรจนกลายเป็นข่าวช็อกวงการเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ต้องบอกเลยว่าสาวโยเกิร์ตนั่น strong มากกำลังใจดีสุด ฮ่าฮ่า อย่างล่าสุด ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวโยเกิร์ตก็กลับมารับงานแรก หลังหลบไปพักใจให้กลับมาแข็งแรง ด้วยการกลับมาทวงบัลลังก์ความเป็นซุปเปอร์โมเดลตัวแม่บนรันเวย์เดินแบบเฉิดฉายความสวยในงานแฟชั่นของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดัง ซึ่งเจ้าตัวก็สับขาบนรันเวย์ได้ strong และเลิศสุดๆท่ามกลางแสงแฟลชที่สาดส่องมาที่เธอ งานนี้เล่นเอาเสียงเชียร์จากคนในงานดังกระหึ่มทั้งเชียร์และให้กำลังใจสาวโยเกิร์ตกันเพียบแถมลุคนี้ของเจ้าตัวก็สวยแซ่บออร่าความโสดกระจายเรียกว่าหมดเวลาเสียใจแล้วจริง ฮ่าฮ่า